นะมันสุดยอดมากเลยโครงการนั้นเป็นโครงการที่
ขอโทษนะครับพี่
มองไม่เห็นคนหรือไงวะฮะไอ้สวะ มองไม่เห็นคนเดินเหรอ
คือผมต้องขอโทษจริงนะครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ
เช็ดไปไกลเลยนะ
นี่ฉันว่าแกตั้งใจมากกว่านะแฟนฉันจมูกออกจะใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช่
มองข้ามแม่น้ำโขงก็ยังเห็นเลยแล้วทำไมแกจะไม่เห็นได้ไง
เริ่มไม่ใช่ละ นี่กูจะบอกอะไรให้นะน้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยทั้งชาติเนี่ยคงเป็นได้แค่คนกวาดถนนเหรอวะ เฮ้ย แม่ง โดนสูตรกูอีก เสียเวลาที่หมายเลย
นี่มันคนที่จะมาขายงานให้เราวันนี้นี่
นี่เมย์ จะบอกไว้ให้นะถ้าพี่ปิดการขายโปรเจกต์นี้สำเร็จนะ เราจะมีเงินกำไรถึง7 หลักเลยนะ
โหถ้างั้นกระเป๋าใบที่หนูอยากได้อ่ะพี่ก็ต้องซื้อให้หนูนะ
ได้สิจ๊ะอย่าว่าแต่ใบเดียวเลยนะถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จเมื่อไหร่นะ2 ใบพี่ก็ซื้อให้ได้ ฮัลโหล ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีอ่ะแค่นี้แหละผมยุ่งอยู่
ใครโทรมาเหรอคะ
ก็แม่พี่อะดิโทรมาขอเงินอีกแล้ว เดี๋ยวก็ 2,000 เดี๋ยวก็ 5,000 ไม่รู้จะโทรขออะไรนั่งหนาเมื่อเดือนที่แล้วพี่เพิ่งโอนให้ไป 3,000 เองนะ โอ้ รำคาญ
พี่ห้ามให้เด็ดขาดเลยนะบอกแม่พี่ไปขอน้องสาวพี่นู่น
เรื่องแบบนี้พี่ยังต้องให้หนูมาสอนอีกเหรอ <laughs> ยังไงอ่ะพี่ก็ไม่ให้อยู่แล้วนะหาพี่ก็เป็นคนหาเองเรื่องอะไรที่จะต้องให้คนอื่นใช้ล่ะจริงไหม <laughs> คุณซีนสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
มีอะไรก็รีบพูดมาค่ะ
อ๋อก็เรื่องวันก่อนที่เราเคยคุยกันไว้นั่นแหละครับพอดีเรามีโปรเจกต์ตัวใหม่มานำเสนอคุณซีนนะครับ ที่รักเอาโปรเจกต์ให้คุณซีนดู
อ๋อ นี่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณซีนโปรเจกต์เราไม่เร็วเลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่เลวนะ ดีใช้ได้เลยแหละ คงจะทำกำไรได้ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ว่าฉันคงร่วมงานกับคุณไม่ได้หรอกค่ะ
เอ้าทำไมล่ะครับคุณซีน
ก็เพราะว่าฉันไม่อยากร่วมงานกับคนที่ไม่มีคุณธรรมแบบคุณไงคะ
คุณซีนครับผมว่าต้องมีเรื่องอะไรที่เราเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยนะครับ
ไม่ผิดหรอกค่ะ เหตุการณ์ที่หน้าบริษัทกับเหตุการณ์ก่อนที่ฉันจะเข้ามาเนี่ย ฉันเห็นแล้วก็ได้ยินทั้งหมดแล้ว แบบนี้ยังจะเรียกว่าเข้าใจผิดอยู่ไหมคะ
อ๋อ ที่แท้ก็ไอ้คนกวาดขยะนั่นเองใช่ไหม <laughs> นึกว่าเรื่องอะไร ผมแค่สั่งสอนอบรมแทนคุณก็แค่นั้นเองทำไมเพราะเรื่องแค่นี้คุณถึงไม่อยากร่วมงานกับผมเลยเหรอ ฮะ ถามหน่อยเงินน่ะคุณไม่อยากได้หรือไง
เงินอะใครก็อยากได้ทั้งนั้นแหละค่ะ แต่ถ้าต้องมาร่วมงานกับคนที่ชอบดูถูกและเหยียบย่ำคนอื่นแบบคุณ ฉันไม่เอาด้วยหรอกค่ะ เพราะมันไม่มีวันเจริญ เชิญค่ะ
ได้ เรียกมาเสียใจทีหลังแล้วกัน
นี่คุณคะ กว่าพ่อแม่จะเลี้ยงคุณมาได้ขนาดนี้เนี่ย ท่านเองก็ลำบากมาไม่น้อยเลยนะ อย่าอกตัญญูต่อท่านเลยค่ะ
เรื่องของกู